ครับผมเด็กอุบลคนสุราษฎร์ วันนี้มากินตำหุ่งรอบดึกตอนฝนตกครับผม ตำกุ้งสด ไปซื้อมาจากตลาดครับผม มีหอยดอง ตำใส่หอยดองนำ โอ้ย ลองเบิ่งจักบาทเด้อ ขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อ กินซ้อนกินบ่เป็นดอก มันบ่บ้านๆ อยู่กรุงเทพมันต้องกินบ้านๆ ยังแซ่บ สุดยอดครับ ผักชีลาว ผักชีลาว สะตอ สะตอมาจากบ้านครับ มาจากใต้ จากสุราษฎร์ เข้ากันครับ มา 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 รอบดึก รอบดึก ตำเอง กินเอง นักเลงพอครับวะ จักแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้หรอกครับ ผมกินผู้เดียว เอ้ย กุ้งลวกโซดาครับ กุ้งสด แช่โซดา โตด้วย คือเข้าท่าแต่วะ น้ำผัก โอ้ เริ่มเผ็ดแล้วครับ อ่ะ พอเท่านี้นะครับเนาะ เรากินก่อน เดี๋ยวคลิปหน้า ถ้าคนกดติดตามให้หลาย ผมจะมีคลิปอาหารเด็ดๆให้กินครับ ให้เบิ่ง ครับผม